ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกับผมครับรถดำมือสกลนะครับเจอเจอกัน ในรูปแบบ มุมมองห้องเก๋งครับแมคโครนะครับ อ่าไม่ได้ลงคลิปนานครับวันนี้ก็มาส่งท้ายปีเก่าครับต้อนรับปีใหม่นะครับก็ มาเล่าประสบการณ์นะครับโดนโกงให้ฟังนะครับ อ่าได้ตังค์ไม่ได้ครับแต่ได้ไม่ครบครับ คืออันนี้จะเริ่มการ เล่าให้ฟังนะครับคือ ตกลงวิ่งดินกันครับ เมื่อสองสามวันก่อนนะครับ ตกลงวิ่งดินกันประมาณร้อยเที่ยวครับ ตกลงกันเที่ยวละสองร้อยบาทนะครับอ่าเททิ้งครับสองร้อยบาทไม่รวมดันครับแกมีรถไถของแกเอง อ่าคนนี้เป็นญาติญาติกันนี่แหละญาติพี่น้องกันนี่แหละแต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้เอากับผมหรอกดินก็ไปเอากับทีมอื่นนะครับ วันนี้ก็ทีมอื่นไม่มีดินไม่มีบ่อดินนะครับแล้วผมทีมผมมีบ่อดินแกเลยมาเอากับผม อ่าสองอ่าร้อยเที่ยวนะครับอ่า ตกเที่ยวละสองร้อยบาทครับ เททิ้งนะครับ แล้วราคานี้ปกติไม่ได้ครับเที่ยวละสองร้อยปกติมันต้องร้อยยี่สิบครับอ่าสองร้อยยี่สิบนะ เพราะว่ารถดำจะเหลือร้อยยี่สิบนะครับรถแมคโครเหลือร้อยแต่แมคโครมี ค่าบ่อนะครับ เที่ยวละสิบบาทนะครับแล้วก็แมคโครก็จะเหลือเก้าสิบบาทเนาะ อ่ะฟังไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเล่าให้ฟังนะครับว่า ทีนี้ อ่าแก นัดวันอาทิตย์นะครับลงดินก็วันนั้นมีรถวิ่งอยู่ประมาณสองคันนะครับ ก็ได้วันวันนั้นก็ห้าสิบเที่ยวห้าสิบเอ็ดเที่ยวพอดีครับห้าสิบประมาณห้าสิบเที่ยวเนาะห้าสิบเที่ยวพอดีแล้วแกวันจันทร์แกไปสอนนักเรียนครับแกเป็นครูด้วยนะครับวันจันทร์ไปสอนนักเรียนก็แกก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยนะครับแต่แกบอกว่าให้ลงไปเลยแต่วันนั้น รถผมทีมผมมาเยอะครับเจ็ดแปดคันครับวิ่ง ผมเป็นคนตักนี่แหละ เจ็ดแปดคันแล้วลงงานเสร็จร้อยเที่ยวพอดีเป๊ะ ร้อยเที่ยว แล้วทีนี้ แกก็มาดูบอกว่าแกไม่ได้สั่งให้ลงตรงนี้ครับข้างหน้าครับมันมันจะเป็นทางลงครับมันขวางทางน้ำครับแต่ทีนี้ผมก็อ่ะไม่เป็นไรผมก็ แกว่าไม่ไม่ได้แบบนี้ต้องเอารถไปตักออกเนาะผมก็เอาไมคโครไปตักออกให้นะครับแกว่งเอาไมคโครไปเคลิ่งเนี่ยเก่งเข้าไปดินแก ให้นะครับเพราะมันล้นออกมาประมาณหกเที่ยวครับล้นออกจากกรอบตรงนั้นน่ะเพราะตอนนั้นแกบอกว่าบอกรถดำมาแล้วแต่ไปบอกไม่รู้ว่าบอกใครครับรถดำเขาก็ไม่รู้ครับเขาก็ได้ออกมานึกว่าแบบให้เททางนอกด้วยครับหกเที่ยวครับแค่หกเที่ยวนะครับ แล้วน่าจะบอกคนที่เขามาแล้วเขาไม่ได้วิ่งต่อครับเพราะว่าเขามาวิ่งช่วยประมาณห้าเที่ยวแล้วเขาก็กลับนะครับอันนั้น แล้วทีนี้ผมก็เอารถแมคโครไป อ่าเคลิ่งให้นะครับคือว่าคือไปตักดินออกให้นะครับ ตักใส่ดินแกให้ครับไม่ได้เงินสักบาทนะครับตอนนั้น ทำขนาดนั้นไม่ได้เงินสักบาทนะครับ แล้วทีนี้ก็ ว่าติว่ามี อ่าใส่มาน้อยบ้างครับแล้วก็อะไรเยอะแยะครับแกติตลอดครับติแบบโอ้แบบปวดหัวครับแล้วเรื่องตัวนี้ก็อีกอย่างหนึ่งครับโอ้ยแบบ ปวดหัวมาก ก็ไม่เป็นไรอ่ะญาติพี่น้องครับ พอจ่ายตังค์จริงๆครับรู้ไหมครับจ่ายเท่าไหร่ครับ อ่าหนึ่งหมื่นเก้าพันครับขาดไปพันหนึ่ง มันตกเที่ยวเท่าไหร่ครับ อ่า มันตกเที่ยวละร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ยิ่งลดลงไปอีกครับคิดเอาครับ อ่า ลดลงไปอีก ไม่ใช่ว่าอ่าเงินพันหนึ่งน่ะ แค่เงินพันหนึ่งอ่ะ แค่นั้นเองไม่เป็นไรผมเข้าใจครับแค่เงินพันหนึ่งครับแต่ เราคุยกันแล้วครับว่า อ่าเที่ยวละสองร้อยผมก็ลดให้แล้วครับว่าเที่ยวละสองร้อยนี่ปกติมันร้อยยี่สิบครับวิ่งไกลครับ อ่าไปกลับประมาณเกือบเกือบสามโลถึงสี่โลได้ครับพูดตรงๆเลยครับ อ่าออกจากวิ่งคนละหมู่บ้านนะครับคือ วิ่งในหมู่บ้านของผมครับ หมู่บ้านของผมก็ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งครับประมาณห่างกันประมาณสองโลครับไปกลับสี่โลอ่าเหลือที่เราล้อครับรถดำครับเขายอมวิ่งให้ครับ เพราะเป็นรถร่วมครับรถผมมีคันเดียวแค่คันคันนี้แคตเตอร์คันเดียวเนี่ย เขาก็วิ่งด้วยครับไม่เป็นไรครับผมก็เออคุยกันได้ครับญาติพี่น้องครับเออตรงนั้นแต่ผมจ่ายรถดำเที่ยวละร้อยครับแต่แสดงว่าผมต้องขาดทุนใช่ไหมครับ เพราะผมหนึ่งต้องจ่ายค่าบ่อด้วยสิบบาทครับก็เงินหนึ่งพันนั่นแหละ ค่าบ่อสิบบาท หรือแกหักค่าในหน้าหรอไม่ใช่ครับงานงานแกเองแกจะเอาค่านำหน้าทำไมอ่ะ ถูกไหมครับ โอ้ผมก็เหลือแมคโครก็เหลือแปดสิบบาทครับ ก็คุยกันแล้วครับ ว่าเออ ราคานี้ราคานี้นะแล้วแกมาบอกว่าโอ้ยถ้ามันเต็มก็ไม่เอาถึงร้อยอะไรแบบเนี้ยไม่ได้บอกว่าเอาให้เอาถึงร้อยแต่ตอนที่มาคุยบอกว่าเอาร้อย ร้อยกว่าด้วยซ้ำมันมีอีกงานจุดหนึ่งครับของแกอีกแหละใกล้ๆกันแกคงไม่วิ่งแล้วครับผมไม่ไหวครับ ถึงจะสองสามร้อยเที่ยวก็ไม่เป็นไรครับไม่วิ่งครับถ้าเจอแบบนี้ไม่เอาครับ วิ่งกับคนคุยง่ายๆดีกว่าครับ แถมก็คือแถมครับผมไม่ว่าครับ ก็คุยกันดีๆครับบอกกันครับบอกกันตรงๆครับว่าแถมนะอันนี้นะหักจะมีแถมไหมมีอะไรไหม อันนี้ไม่มีไม่อะไรครับไม่พูดไม่อะไรครับเอาเงินมาจ่ายแค่หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าพันครับ แค่เงินพันเดียวผมไม่มีเสียอะไรครับแต่เสียความรู้สึกครับ ตกลงกันเที่ยวเท่านี้เท่านี้เท่านี้แล้วสุดท้ายมาจ่ายแค่นี้แค่นี้คืออะไรครับ พี่พี่คิดยังไงครับอันนี้ผมโดนนะครับโดนมาแล้วนี่ครับเรื่องกับตัวญาติตัวเองด้วยครับญาติพี่น้องตัวเองนี่แหละ กับญาติลูกพี่ลูกน้องของพ่อเลยครับ ก็ไม่ได้โทษแกพ่อแกก็หางานของแกนะครับ อันนี้มาพูดสู่ฟังนะครับเล่าสู่ฟังครับอาชีพรถแมคโครครับ เผื่อเราจะได้แต่ละวันครับเงินพันหนึ่งก็ถ้าถ้าได้มาก็เป็นค่าน้ำมันของเราไงครับ ใช่ไหมครับ ผมหมดไปเท่าไหร่ครับแล้วผมจ่ายรถดัมไปก่อนแล้วนะครับ ก็เงินเพิ่งมาเมื่อวานครับถามแม่ว่าเงินมาหรือยังแม่บอกว่ามาแล้วจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยครับ ไอ้หนึ่งหมื่นเก้าร้อยครับไอ้หนึ่งหมื่นเก้าพันครับ ผิดนะครับ อันนี้ปีใหม่ครับส่งท้ายปีครับ ถือว่าฟาดเคราะห์ไปครับไม่เป็นไร อ่าเงินแค่พันนี้ไม่ตายก็หาใหม่ได้ครับแต่ก็เสียความรู้สึกอะไรครับ โดนโกงมาครับ ตกลงคุยกันแล้วครับแบบนั้นแบบนี้ครับ ทั้งนั้นก็ผมน่าจะคิดค่าไปตักมาไหม ก็ไม่คิดครับก็ไปทำให้ครับบอกให้ไปทำผมก็ไปทำครับเอารถย้ายรถไป โยนดินให้ครับให้เข้าในพื้นที่ของแกครับ นี่ครับปีใหม่ครับ ปีหน้าก็คงจะให้เจอเรื่องดีกว่านี้นะครับ นี่ส่งท้ายปีใหม่ครับก็คลิปนี้ก็มาเล่าสู่ฟังแค่นี้แหละครับครับนี่งานปอยครับวิ่งคันเดียวครับวิ่งไม่เสร็จเมื่อคืนครับห้าสิบเที่ยวครับประมาณเมื่อคืนนั้นก็ อ่าประมาณหกโมงครับพ่อไม่ไหวครับพ่อเหนื่อย บอกว่าจอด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 พรุ่งนี้มาวิ่งต่อครับ <laughs> ก็อันนี้ก็เหลือรถคันเดียวครับเพราะรถร่วมแกไม่ให้แกมาหรอกครับมันเก้าเที่ยวเองครับ เดี๋ยวให้แกจอด แกบอกว่าเดี๋ยวรถมันเยอะแล้วแกไม่อยากวิ่งครับแกก็บอกขอจอดนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมวิ่งเองครับผมก็มาเก็บงานแล้วก็เอารถกลับบ้านไปล้างครับ เจอเจอกันใหม่ครับปีหน้านะครับปีนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคหมานครับหางานได้เยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับนะที่ทุกทีมงานของ จังหวัดสกลนครนะครับและจังหวัด ทั่วไทยครับจังหวัด ข้างเคียงนะกันนะครับว่า จะให้เจอเรื่องราวแบบนี้เหมือนผมนะครับ มันไม่ได้อะไรเสียความรู้สึกเฉยๆครับมาเล่าสู่กันฟังครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ